การทำงาน in situ ที่เป็นลักษณะในศูนย์ center จังหวัดเนี่ยจะต้องให้จังหวัดเป็นคนตั้งงบถูกไหมอาจารย์ศิษกล ให้จังหวัดเป็นคนตั้งงบ แล้วก็มีมหาลัยเนี่ยมาช่วยดู อันนี้อันนี้เป็น เป็น concept โดยกรมควบคุมมลพิษเนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาในเรื่องของ ว่าคน วิธีการทำงานเครื่องอะไรต่างๆ แต่ว่าเครื่องก็เป็นทางพวกพี่ทางจังหวัดทำแต่ว่าเราแค่แนะนำเฉยๆนะครับ
ท่านต้องการคนตรวจวัดน้ำประจำจุด ให้ ตรวจวัดได้ผลเร็วที่สุดอันนี้เราทำแน่นอนไม่ใช่เจ็ดวันส่งเข้ากรุงเทพกว่าจะรู้ผลอันนี้ nothing เลยมันมันต้องทำแล้วเลิกนะฮะเอาแต่ผมก็ต้องเห็นใจข้าราชการนะพวกพี่พวกท่านภาคประชาชนเพราะว่าข้าราชการมันก็มีจำกัดผมก็ถามท่านที่ดีบนเครื่องบินว่าตอนบินมาจากกรุงเทพ ว่าท่านไหวไหมข้าราชการไหวไหมท่านจะต้องประจำจุด ท่านที่ดีพูดคำเดียวว่าข้าราชการพร้อมทำให้ พร้อมทำให้ประชาชนเพื่อคลายความวิตกกังวลนะครับในเรื่องนี้ท่านตัดสินท่านสบายใจได้เลยว่าเรื่องนี้กระทรวงเป็นแม่เป็นเป็นแม่งานมีอำนาจทำให้แน่นอนในเรื่องของการ เพิ่มจุดหรือการที่ให้คนประจำจุดในการตรวจวัด